วันนี้ทดสอบ ถอดประกอบ ตั้ง mark เฟืองเพลาลูกเบี้ยว เฟืองเพลาข้อเหวี่ยง เฟือง balancer
เอาใส่ไปเลยใช่ไหม
อันนี้มันอยู่ล่างนี่
ใส่มันตรงกัน ใส่มันตรงกันแล้วนี่ เป็น ใส่เลยข้างล่าง
ประกอบเพลา balancer ใส่ mark ให้ตรง ตรวจ mark นะครับ mark ที่ 1 อยู่ตรงนี้นะ กับคอบนนะครับ คอบน mark ที่ 2 สองจุดนี่ นี่นะ mark ที่ 3 เลข 3 ตรงกัน mark ที่ 4 ตรงนี้ต้องอยู่ระหว่างตั้งฉากข้างบนกับข้างล่าง โอเค อันนี้ถือว่าถูกต้องแล้ว โอเคครับ ตรวจ mark คูโบต้า สามหนังนี้ เพลาลูกเบี้ยว เพลาข้อเหวี่ยง เพลาข้อเหวี่ยงกับเฟืองสะพาน เฟืองสะพานกับ balancer
6 โมงถึง 6 โมง
balancer balancer ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ โอ้